ท่าเรือบ้านมาบกราดนะคะอยู่ที่ตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาจัดประชาสัมพันธ์แนะนำแหล่งท่องเที่ยวเพื่อเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนี้ ที่นี่ถือเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ค่ะภายในบริเวณท่าเรือบ้านมาบกราดซึ่งอยู่ที่บริเวณเขื่อนลำแชะมีจุดเล่นน้ำผ่อนคลายความร้อนให้เลือกพักผ่อนกันอย่างหลากหลายตั้งแต่ท่าเรือไปจนถึงบริเวณแก่งวังวนซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำของเขื่อนลำแชะตอนนี้ก็มีน้ำใสไหลเย็นนะคะไหลออกมาจากผืนป่าทับลานผ่านแก่งหินสลับซับซ้อนสวยงามเหมาะกับการลงเล่นน้ำคลายความร้อนเป็นที่สุด นอกจากนี้ยังมีจุดที่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกที่หนึ่งค่ะเป็นหาดทรายขาวสะอาดตัดกับท้องฟ้าสีครามสวยงามราวกับว่าอยู่บนเกาะกลางทะเลรอต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้เพราะช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่หน้าแล้งปริมาณน้ำก็ลดระดับลงอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดเป็นสันดอนทรายบริเวณกว้างแล้วก็กลายเป็นเหมือนกับหาดทรายเลยค่ะเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของอำเภอคอนบุรีในช่วงหน้าร้อน และที่ตำบลโคกกระชายนะคะไหนๆไปเที่ยวทั้งทีค่ะ อยากให้คุณผู้ชมไปลองชิมอาหารพื้นถิ่นตามฤดูกาลที่ชาวบ้านในพื้นที่เขาสรรหามาจำหน่ายด้วยเมนูก็อย่างเช่นนี่เลยนี่เลยไข่มดแดงนะคะไข่มดแดงนี่เป็นอาหารเด็ดมากๆทำได้หลายเมนูมีแมงจีนูนมีผักหวานด้วยเอาไปปรุงเมนูอะไรก็อร่อยชาวบ้านก็บอกเนี่ยแหละวัตถุดิบพื้นถิ่นหาได้ที่นี่ ตำบลโคกกระชายนั้นยังมีความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ของเหล่านี้จึงเป็นของฝากอย่างดีในช่วงเทศกาลสงกรานต์อ่ะใครอยู่แถวนั้นใครผ่านไปแถวนั้นลองแวะไปนะคะ